สะพานพระราม 4 เปิดความอลังการสะพานใหญ่ที่สุดในไทย ด้านบนยอดเสามีอะไร แล้วเส้นสีเหลืองบนสะพานเนี่ยเขามีเอาไว้ทำไม โอโอพาไปหาคำตอบกันค่ะ นี่คือสะพานขึงเสาคู่แห่งแรกของประเทศไทย ที่สามารถต้านพายุทอร์นาโดและแผ่นดินไหวได้ เป็นสะพานที่กว้างที่สุดในประเทศ ด้วยความกว้างถึง 42 เมตร เปิดเป็น 8 ช่องทาง มีความยาวอยู่ที่ 781 เมตร สะพานนี้มีชื่อว่าสะพานทศมราชันค่ะ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 เพราะว่าสร้างอยู่ติดกันเลยค่ะ แล้วที่นี่มีความพิเศษที่ทำให้โอโออึ้งหลายอย่างเลยนะคะ คือโอโอเพิ่งรู้ว่าภายในเสาสูงสี่เสานี้มีลิฟต์อยู่ข้างใน และคานตรงนี้นะคะ จะเป็นทางเดินกลวงๆ สามารถเดินเชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่งได้ โดยมีเอาไว้สำหรับดูแลบำรุงรักษาสะพานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์เอาไว้ตรวจสอบความผิดปกติของสะพานอีกด้วย ซึ่งจากการทดสอบความแข็งแรงนะคะ พบว่าสะพานเนี่ยสามารถรองรับแรงลมได้มากถึง 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมีค่าเทียบเท่ากับความแรงของพายุทอร์นาโด สะพานทศมราชันนะคะ จึงเป็นสะพานที่มั่นคงแล้วก็แข็งแรง สามารถรองรับแผ่นดินไหวหรือว่าพายุได้เลยค่ะ พิเศษมากเลยค่ะ มีพระบรมสารีริกธาตุบนสะพาน ใครที่ได้มาใช้สะพานนี้นะคะ ก็เหมือนได้เสริมสิริมงคลไปในตัวเลย ในด้านการก่อสร้างนะคะ สะพานทศมราชันเนี่ยถือเป็นสะพานประเภทสะพานขึง ตัวเส้นสีเหลืองที่เราเห็นนี้นะคะ ก็คือสายเคเบิลที่ใช้ในการช่วยรับน้ำหนักสะพาน ข้างในจะบรรจุสายเคเบิลไว้จำนวนไม่เท่ากันค่ะ โดยทั้งหมดเนี่ยรวมแล้ว 152 เส้น โดยสายเคเบิลที่กระจายตัวร้อยอยู่ตลอดทั้งเสาแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสะพานขึงรูปแบบฮาร์ปเหมือนเครื่องดนตรีเลยค่ะ คลิปหน้าโอโอพาไปหาความหมายพญานาคบนสะพานนี้กันค่ะ ทุกคนกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ